กล้องอันนั่นเฮาลงมาความเนาะ
บรรยายต่อ
อ้าววะ
เป็นยังไงอะทีนี้เมื่อไหร่จะได้รับทานก็ไม่รู้
ก้อนก็สิวี
ไม่ยอมสักที
ใส่สะโพกจะบาดนี่วะ
เอาอัน
พี่แกงก็ไม่ได้กักไว้ ใส่หมดเลยทีนี้ ไอ้ครึ่งหลังมันก็จะจืดทีเนาะทำไงทีนี้คลุกไปคลุกมา ตักไปตักมา
อ๋อ
โอ้
มือกล้องจ้องอย่างเดียว
โอ
มือกลอง้น้ำลายไหลเลยอะ
เลย
เออ เช็ดน้ำลายหน่อย
อืม
เห็น
น้ำลายไม่ได้ไหล
ตอนใหญ่เนี่ย เห็นตอนใหญ่แล้วเออตอนใหญ่ดี
ตอนใหญ่แท้
แต่ตอนใหญ่ก็เอาไป
หนุ่ยหนุ่ยติตอนนี้ตอนนี้เลยติ
ตอนใหญ่แท้
โอ้ย
เหลือ
อ๋อมาฮอดว่าบ่ได้แสบแสบข้อข้อ
เสียบ เสียบ เสียบ
ผงชูรส
นี่ไม่ใช่อันนี้ผง
โอ้รสดี
รสดีใส่น้อยเดียว
แน่เอาขวดเหล้ามาโอ้ยเก็บเป็นลิ้นใส่แก้วเลย
เดี๋ยวเค็มครับ
นี่เกี่ยวน้ำมั้งไหม
อันนี้คืออะไร
โอ้ยว่าสิลิ้นใส่นี่เลย
เกลือ
เกลื
เจ้าของยกแล้วของหัน
อ
เดี๋ยวก็เร็วสุด
อืมพ่ออาทิตย์เอาอยู่อยู่เจ้า
ชูรสชูรส
อย่าถามเขา
อายิโนโมโตะ
ฮะ
อาอิโนโมโตะพัดอา
จิ๊ดหนึ่ง
เดี๋ยวนับเงินบ่ถึง
อิโนโมโตะ ทำมาจากมันสับปะ
โอ้ย เงินหลายด้วยสอง
สำปะหลัง
หลัง
สามซ่องว่าซั่น
ฮะ โอ้ยให้แม่นมีสิบซองพูน
บ้านใครอ่ะ หลังบ้านหนูไหม
นับคือเก่า
ไม่รู้
เออ
เอ้าไหนโฆษณา
นับเครื่อง
เมาไป
บอกหลัง
แก้ว
นับแม่งคือเก่าเลยสั่ง
บ้านหนู
เออ
หลังบ้านของพวกเรา
แต่มันหน่อยซองเห็นเด้
หลังบ้าน
เย
มีสิบซองก็สินับอยู่ได้เงิ
ของพวกเราเย
้
นน่ะ
้ พวกเราคือพวกไหนอะ
บ่นับแต่ซองผ้าป่าเห็นได้ยัง
ไม่รู้
เขามาให้ก็ได้รับนก
ไหนตำลึงไม่เห็นตำลึงเลย
นี่ไง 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 หนวดตำลึง
อ๋อ
นี่นี่ในต้นโกศลเนี่ย โกศลมีอยู่สามแบบนะเนี่ย ใบแหลม นี่นี่ขายนี่ไงนี่ใบใหญ่ ๆ เนี่ย เล็บพุดก็เป็นโกศลตระกูลหนึ่งสามโกศลเลยวันนี้
ไม่ไปอยู่บ้านผมจะได้ทำกิน มันมีต้น
ก็บอกว่า
บ้านเฮามีหลาย
อันนี้นะ
กินได้
ต้นอยู่อันนั้นแม่นบ่
ถ้าเป็น บ่แม่นถ้าเป็นนักเรียน
ฮะ
แมน
เห็นบ่
นั่นแหละอยู่ก๊อกน้ำก็แม่นคือกันน่ะ
โอ้ยนี่นี่เดี๋ยว
ถ้าเป็นนักเรียน
เออ
ใบอันนั้นใบ
ใช่ไหมพี่นุ้ย
ฮะฮะ
อันดอกไม้อันที่
ต้นอยู่ตรงก๊อกน้ำอะ
โอ้ยคนละอันน้ำก๊อกน้ำเนี่ยมันหนวดปลาดุก
แบบว่าเข้ามาอัน นั่น
เดี๋ยว
ก็เปล่า อันนั้นกินไม่ได้
โอ้ยที่คือใบอันเงินใบทองนะแม่
ใบโกศล
เอ้ย
บอ
นี่
ก็ใบ
บอใบเงินไม่ท้องก็บอไส้
ใบเงินใบทองก็คนละอย่างอะเว้ย
ใบโกศลนี่
โกศลก็คือโกศลมันเป็นไม้ดอกไม้ประดับ
สมัยเป็นนักเรียนสมัยเป็นนักเรียนนี่เขาได้ลอกลอกปุ๊บแล้ว
ใช่ใช่โรงเรียนเขาชอบปลูก
เป็นดอกอะไรนะ
ก็ยัดลงขวด
อืม
แล้วก็เอาบักลิน
ดอกสีขาวๆใช่เปล่า
ไม่เขียวเหลืองดิ
ยัดปากปุ๊บ
อ๋อ
พอถึงอาทิตย์หากออก
สีเหลือง ไม้ดอกไม้ประดับ
นี่
อืม
ต้นโกสน
รู้จักอยู่แต่ว่าบ่เคยกินเพราะว่ามันว่ามันกินบ่ได้บ้านเฮา
โกศล
คนม่อนคนม่อนเขาเอาไปอัน
มันเคยเห็นมันมีแนวเฮ็ด
ใช่ใช่
เด็ดเด็ด เด็ดเอายอดมันไปลวก
ไปลวกแล้วก็เอาไป
กับผัดน้ำมัน
ใช
หมอ่นี่รู้จักคนหลายจนกินตัวอย่างบ่บัดนี้
ทำทำอะไรทอด ทอดทอดทอดปลากายอ่ะ
มีบ่
เก็บบ่โดนมันสิ
หน่อกะลา คนมอนคนมอน
คนเหนือคนใต้คนมอญยังรู้จักประวัติเขาหมดเนาะ
อะไร
เอาเขาเด็ดมากิน
ก็ได้ไม่กินสิ
บอกเขาเด็ดมาเฮ็ดกิน
ไอ้ต้นตะกงนี่กินน้ำเขาบ่
นะ
ต้น
ครับ
ต้นตะก้องนี่
บ้านเฮานี่เอาเอาตัดมาไก่มา
หนึ่ง
อันใสๆๆ
มองไง
อนุบาล
หัน
เออ ที่ไม่กินอยู่อัน
อัน อืม
ยันทับจะนั่นขี่แต่ขี่กัน
ถ่ายสมาชิก มีใครมั่งนู่นนี่นี่
แล้วมันขึ้น
นี่ใคร
ตึกตึกที่เขาไปเฮ็ดเนาะ
ยืน ลุกสิตากล้องเดินมาอย่างนี้
จังว่าขี่หมาจักเหี่ยวเนาะบัดเพิ่นเอาไปกินตัวบัดนี้
แล้วก็หัดหัดซูมแล้วก็ถ่ายไปให้เห็นภาพรวมอันนี้ใครลุงเวียง
ท้องเสียเกิดนี่ท้องเสียซั่นโอ้ยเกิดมากูบ่
ตะ
บร
เคยกิน
เวียง
เออบรรยายสิ
ต้นตะโก
อันนี้พ่ออันนี้
ไปกินนี่บ้านเขา
อูด อ่า
ดูนะคะนี่ก็คือพ่อครัว
บรรยายสิ เออครอบครัวเป็นไงอ่ะ ไม่ไม่มาเช็ดเหงื่อให้เลย
เออครอบครัวต้องเอาไอ้นั่นกระดาษทิชชู่ครอบครัวนี่
เค็ม
ใครมีกระดาษเช็ดชู่
ขวด
อืม
ตู้
ไปไปถ่ายทางนู้นเหงื่อเยอะอายเขา
อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
มั่วโอ้ยมีหน้ามันทำเค็มเหงื่อมันหยดลงไปทำกี่ทีก็เค็มทำนั่นก็เค็มนี่ก็เค็มเหงื่อหยดติ้งติ้งติ้ง
โอ้ย
เอาอันนี้ เอาอันนี้ออกปุ๊บ แล้วก็เอาใส่กระมังไว้ก็เอาตัวนั้นมาแล้วก็เอาผักตัวนี้ลง
แมน
เออ มันบ่มีบางทายเทศ
แมน
แต่กินแต่
ด้วยกัน
แมน
กินมันคล้ายๆกันครับกินแค่แต่ว่าเนาะมันพริกตัวเดียวกันบ่สั่งหนูยันซื้อพริกลาบมาให้หน่อยเด้อ
เออ เดี๋ยวปิ๊กบ้านไปเอาพริกลาบ เอา
บ่อัน
ฮะ
เฮาสิเก็บเมื่อไว้อันแซน
อหย่าง
สวกไก่อำเป็ดอยู่บ้านเนาะ
อ๋อสิเอาเมื่อบ้าน สั่งเลยเอาจะกิโล
เมื่อวานเมื่อใด
ไปเลยแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อมาให้
เมื่อวานเมื่อใดตะเวียง
พี่นุ้ยมาให้ผมกิโลนึงนะ
ได้ได้เดี๋ยวหาซื้อให้มาฝาก
เรื่อง เรื่องปีกหลาบปีกหลาบ
พริกลาบพริกลาบพริกลาบเอาไว้แบ่ง
มันง่ายดีของเราน่ะมันต้องหาข้าวคั่วหาหยัง
ใช่ ศูนย์เลยศูนย์เลย
ซอยแล้วปุ๊บก็มันลงอันเดียวปุ๊บกับผงชูรสลงกินหลดนะ
ง่ายดีง่ายดีเขาเขา
ง่ายดี
กินลาบ
เขาผสม
อืม
บ่มีกับหัวเล่นบ่
มะแขวนเรียบร้อยแล้ว
บ่ต้องใส่
บ่
บ่แม่นอาศัย
มันอยู่ในหัน
พ่อ
ว่า สมมุติว่าเฮา
พ่อขอน้ำนะ
อันนี้ ลางเทื่อนี่นะเฮา
เราดู
น้ำ
เฮาเอาเอา
ไม่ว่าจะเอาเรา
เฮาต้ม
ก็จะเก่งตลอดอยู่
ต้มไก่ต้มหยังลางเทื่อเฮาอยากขึ้นอยากซั่วนี่นะ
อืม
เฮาก็เอาตัวนั้นซูนไปเลยหลังผักแพรวเด็ดเด็ดเด็ดใส่ไปเลย
แมน เออทำยำก็ได้นะยำไก่นะมีเห็ดนะ
ขัวไงอยู่
เห็ดฟางก็ใส่พริกลาบนี่แหละ
อืม
เอาเอาไก่มาตัวนึงอะต้มแล้วฉีกฉีกฉีก
คนคนเหนือเนาะ ที่ยังคนเหนือนี่คนรู้จักหมดที่เลยสูตรของนะ
เราขัวยังไงวะสิ
เนาะ
ใครทำอะไรไก่เนี่ย
โอ้ยซั่วไก่แหม
เฮ็ดแนวไหน
ก็ต้ม
มันทำใจไม่ได้ได้กิน
ก็ต้มคือกันกับเฮาต้มยำเนี่ยแต่ว่าเฮาเฮาบ่นั่นแหมเฮามา
เราคั่วแห้มไก่อะร้องอักอัก
ซีกบ่
สีก
หือห้าขวบก็ขัวไก่เลย
สีก เฮาสีกเอา
แม่น
ซีกแล้ว
เออเฮาสับเป็นตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ต้มเหมือนมันเปื่อยแล้วมันนั่นแล้วมาสีก
สู้กระทะอันเดิมไม่ได้เนาะ
มีปัญหา
สีกสีก
กระทะเดิมแม่งแน่นอน
ปาเนตพ่อ
โอ้ย
จริงๆ
แล้วล่ะก็
สิบเอ็ดปีแล้วพี่ก้นทะลุไปแล้ว
นั่นเลย
แต่มันร้อนไง
กระทะข่อยอะ
ตัวคุณตัวใหญ่คุณ
ใช่ตัวที่พังไปอ่ะ
โต๊ะข่อยใส่อยู่นี่
มันมันร้อนกว่านี้เยอะ
กระทะตัวนั้นมันห่อนกว่ามัน
อืม
ดีกว่าใช่
ชีวิตปีมันก็
กระทะ
เปล่า
บ่ถูกว่า
สมัยใหม่สู้กระทะสมัยเก่าไม่ใช่
ปีละบาทสองบาทนี่
ก้นทะลุ
ได้
มันมันโดนหลาย
ดีกว่าใช่เปล่า
บ่ ราคามันไหม
ดีมันมันมัน
ข่อยนั่งอยู่ไอ้เสียบอยู่มื้อน่ะน้ำมันได้ใส่กูล้างกระทะก็คือบ่อันนี้วะ
ก้นมันทะลุไง
ตูดมัน สิบเอ็ดปีเลยกระทะตัวนั้นใส่
มันก็
มันหมดอายุไขมันน่ะ
เกือบสิบเอ็ดปี
ใช้คุ้มเนาะสิบเอ็ดปี
ใส่
โอ้ย ตาย
ใส่จนตูดหลุด แต่ว่าสายนี่สายนี่ว่ามันเศร้าสายแล้ววะ
ฟ้ากี่ขวบอ่ะ
เรือเล็กเรือสาย
สิบ
สายสายถ้าว่าเฮามาปุ๊บเฮาบ่สายมันนะเฮาแกะตาม
สิบ แก่กว่าฟ้าอีก
สิบเอ็ดปี
หัวมันน่ะ แล้ววันนี้เฮาเอาสายอันสอง
สายแข็ง
เออสายอ่อนเฮานี่
เอ้ยสิบเอ็ดปีก็ปห้า
บ่ใส่คุ้มค่าเลย
เฮาต่อเอาเลยบ่ต้องเอาสายตุ๊บตับของมัน
ไป
เอาละจะสุกละอันนี้ เดี๋ยวให้
เอามา
โอ้
แม่มือกล้อง
ทายทอด เอากะละมังมาใส่ตัวนี้
อ่า
เอาตัวนั้นมาใส่ผักมันเหลือมัน
โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวทำได้
ฮะ
นี่
ตัวนั้นตัวนี้แล้วงง
แม่มือกล้อง
บ่
บัวเอาแล้วมาใส่ตัวนี้สุก
ไปหยัง
นี่ไงมันมันอยู่นี่
แล้วนี่
เปลี่ยนเลย
แล้ว เตรียมมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ถาดน้อยนี่สิ
แน่บ่
เออถาดเดิมนั่นแหละ
เห็น
ไอ้วุฒ
เอาเอานี่
เดี๋ยวชิมให้หน่อย
เออ
คุณสู้กับท้าเราให้เงี้ยยกก่อน
อุ้ย ตายละ
อีกแล้ว
กระเด็นอีกแล้ว
ตอน
ชิมให้หน่อย
เอีย
ตอนตอนไก่ฟ้องออกไปอีกแล้ว
ใครใครก็ได้ชิมให้
ตกลงสิ
ไอ้
หน่อย
ไปอยู่บ่วะ
พี่เบี้ยงเอาซ่อนซิมหนูเจ้านั่นน่ะเจ้าผู้เคยเป็นกุ๊กมาก่อนเนาะอันนี้เจ้าว่าแซ่บก็แซ่บเนาะ
บ่ได้กุกแล้วเฮามีแต่กิน
บอ
มีแต่
เออ
กิน
กินเป็นอย่างเดียว
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
สิไปอยู่บ่โอ้ยสวนสยามยังบ่ไปหรอกสวนสยาม
จางพริก
ไป
แล้วถ่ายคนชิมดินี่จางพริกก็ว่าจางเกลือหรือว่าเค็มหรือว่าจืด
บ่ไป
ใส่
พอแล้วสนุย
บ่ไปก็สิไปหัวหินพู้นแหล้วไปเที่ยว
ฮะ
พอแล้ว
หัวหิน
อีหยังปอ
พอแล้ว พอดีแล้ว
ปอพักอ่ะ จิ้มพักพักสุกหรือยัง
เที่ยวหัวหินไปหยัง
โอ้
เอาเอามา
ไปนั่นตั่ว
สุกแล้วสุกแล้วพักกัน
มามา โอ้นั่นบักเพชรนี่หว่า
นี่ ฮะ
เดี๋ยวพักพริกยังมาซุกเตื้อ
นี่แหละเดี๋ยวมันก็สุกสักหน่อย
ลุกแล้ว
ดูแล้ว
ได้อีก
เออพักสุกแล้ว
เอา ตักใส่นี้
หลายๆแล้วมันสิเปื่อย
เอาละเด้อเดี๋ยวรอบสองเห็นแล้วนะ
อืม
ล้ำอยู่อะ
รอบสองครัวแห้งได้ป่ะเนี่ย
ล้ำให้ดูเลย
อืม
ฟ้ามันมันมันมาพอมามาถ่ายตรงนี้ตอนที่ตักลงมา
ไปก็บ่ไปบ่มีหม้องไปสิไปย่างย่างเล่นแถวสีลมนี่แหล้วใกล้ๆนี่แหละ
นี่ เป็นจะได้พ่องน่ากินเนาะโอ
โอ้ลำลำลำล
้ยโอ้ย เอาไปไปซูมดูใกล้ๆหม้อ
เดี๋ยวจับดีๆโทรศัพท์บ่แม่นตก
เออโทรศัพท์
มาจักโมง
ใส่กระทะได้เหรอ
ล่วงเลย
ผู้อื่น
โอ้
มัน
ย
ส่งไปให้เขาบอกเป้แน่อยู่จังได๋วางเถอะ
เอ อ
อ๋อนี่เบาได้ไหมใช่ไหม
เออมาส่งเดี๋ยวให้ป้ามันอยู่นี่ซั้น
เออเบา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  อันนี้จับฝาเอาจับฝาเลยกัน
กูไปเฮ็ดงานอยู่มื้ออื่น
ปวดอะ
ป้าจั่งใดแม่ให้ป้ามันอยู่นั่นตั่วกับเอื้อยมันท่าตั่วคันว่าซั้น
นี่ วาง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 
จานก็สองจานสามจานก่อน
โอ
จานยัง
อ่า
้
พักก่อนนะ.